นิทานอีสปเรื่องสุนัขล่าสัตว์กับคนเลี้ยงแพะ สุนัขตัวหนึ่งวิ่งไล่กระต่ายป่ามาจากเชิงเขา มันวิ่งตามมาติดๆจนเกือบจะจับเจ้ากระต่ายได้ แต่เจ้ากระต่ายก็วิ่งหนีสุดชีวิตจนรอดจากสุนัขล่าสัตว์ได้ ชายเลี้ยงแพะที่นั่งเล่นอยู่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์ตลอด จึงพูดเหน็บแนมสุนัขล่าสัตว์ว่า เจ้านี่ช่างไร้น้ำยาเสียจริงกระต่ายป่าตัวเล็กนิดเดียวกลับปล่อยให้หนีรอดไปได้ มันจึงตอบว่าท่านไม่เห็นความแตกต่างระหว่างเรา ข้าวิ่งเพื่อหาอาหารค่ำเท่านั้น แต่มันวิ่งเพื่อรักษาชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งเร้าหรือแรงกระตุ้นสามารถผลักดันความพยายามได้ พุทธภาษิตวิริเยนะทุกขอมจ เจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะนิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับเสือดาว ณ ป่าแห่งหนึ่งมีเสือดาวตัวหนึ่งรู้สึกภูมิใจกับลวดลายที่สวยงามของตัวมันมาก และมักจะอวดลายกับสัตว์ตัวอื่นอย่างหลงตัวเองว่า ไม่มีสัตว์ใดในป่าที่จะมีลวดลายที่งดงามไปกว่าข้าอีกแล้ว วันหนึ่งเสือดาวเดินมาพบกับสุนัขจิ้งจอก มันจึงโอ้อวดว่าขนและลายของมันสวยงามกว่าสุนัขจิ้งจอกเป็นไหนไหนสุนัขจิ้งจอกโต้ตอบเสือดาวกลับไปว่าลวดลายที่อยู่ภายนอกไม่ได้ทำให้ตัวเจ้าดีไปกว่าพวกเราหรอก ความสวยงามมันอยู่ที่จิตใจต่างหาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความงดงามในจิตใจสำคัญกว่าความสวยงามแค่ภายนอก พุทธภาษิต จิตเตนนิยติโลโกจิตเตนปริกัสสติ จิตตัสสะเอกธัมมัสสะสัพเพวสมโนคู โลกถูกจิตนำไปถูกจิตชักไป สัตว์ทั้งปวงไปสู่อำนาจแห่งจิตอย่างเดียวก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องลากับดอกไม้หนาม ลาตัวหนึ่งออกไปเดินเที่ยวเล่นหาอาหารกินที่ชายป่า มันเล็มหญ้ากินอย่างเอร็ดอร่อย แต่สายตาของมันก็หันไปเห็นดงดอกไม้หนามที่มีลำต้นอวบอิ่มน่ากิน มันจึงรีบเดินเข้าไปหาหนามดงนั้น แล้วเอ่ยว่า ดอกไม้หนามพวกนี้ถ้าเรากินเข้าไปคงจะคันท้องแน่ๆ แต่ว่าตอนนี้คงไม่มีอาหารใด ที่จะอร่อยสู้ดอกไม้หนามนี้ได้แล้วล่ะ ว่าแล้วมันก็กินดอกไม้อย่างอิ่มหนำสำราญ หลังจากนั้นไม่นานมันก็ปวดท้อง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่เห็นแก่กินมักมองไม่เห็นประโยชน์หรือโทษของสิ่งที่ตนจะกิน พุทธภาษิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราฉันอาหารในเวลาก่อนภัตครั้งเดียว เมื่อเราฉันอาหารในเวลาก่อนภัตครั้งเดียว ย่อมรู้สึกคุณคือความเป็นผู้มีอาพาธน้อยมีโรคเบาบางกายเบามีกำลังและอยู่สำราญดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้เธอทั้งหลายจงมาจงฉันอาหารในเวลาก่อนภัตครั้งเดียวเถิด ด้วยว่าเมื่อเธอทั้งหลายฉันอาหาร ในเวลาก่อนภัตครั้งเดียวจักรู้สึกคุณคือความเป็นผู้มีอาพาธน้อยมีโรคเบาบางกายเบามีกำลัง และอยู่สำราญ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องแม่บ้านกับห่าน แม่บ้านคนหนึ่งมีห่านออกไข่เป็นทองคำได้ เธอจึงนำไข่ทองคำไปขายและนำเงินมาเก็บไว้ทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งเธอคิดจะรวยมากกว่าเดิม เธอจึงให้อาหารห่านมากขึ้น เพราะหวังว่ามันจะออกไข่ทองคำให้เธอเพิ่มมากขึ้น แต่ปรากฏว่าห่านกินอาหารมากเกินไป จนสุดท้ายมันก็ท้องแตกตายแม่บ้านได้แต่เสียใจเพราะความโลภของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากมักลาภหาย พุทธภาษิต ยากาจิมาทุกคอตออิโอยออัสมังโลเกปรัมหิจอ อวิชชามูลกาสัพพาอิจฉาโลภสมุอัสยา ทุคติในโลกนี้และโลกหน้าล้วนมีอวิชชาเป็นรากมีอิจฉาและโลภเป็นลำต้น ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องชายหัวล้านสองคน ขณะที่ชายหัวล้านคนหนึ่งกำลังเดินกลับบ้าน ระหว่างเขาบังเอิญเห็นอะไรบางอย่างตกอยู่บนพื้นถนน ใครทำอะไรตกไว้น่ะ เขาก้มลงดูขณะนั้นก็มีชายหัวล้านอีกคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดี เขาเห็นว่าชายหัวล้านคนแรกกำลังเก็บของที่ตกอยู่จึงรีบมาขอส่วนแบ่ง ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าของที่ตกนั้นคืออะไร ชายหัวล้านคนแรกส่ายหัวไปมา และส่งของที่เก็บได้ให้ชายหัวล้านคนที่สอง พร้อมกับพูดว่าสิ่งที่ข้าเก็บได้นั้นคือหวี น่าเสียดายที่มันไม่มีประโยชน์สำหรับข้า แต่ถ้าเกิดเจ้าอยากได้ข้าก็จะยกให้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของที่เราไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ก็เหมือนกับของที่ไม่มีค่า พุทธภาษิต อินทตริยานิมนุสสานังหิตายอหิตายจอ อรักขิตานิอหิตายรักขิตานิหิตายจอ อินทรีย์ของมนุษย์มีอยู่เพื่อประโยชน์และมีใช่ประโยชน์คือ ที่ไม่รักษาไม่เป็นประโยชน์ที่รักษาจึงเป็นประโยชน์ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ